กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับสาวคำพ้อยกับสาวเนยค่ะพี่น้อง
แมนค่ะ
มื้อนี้กะสิมาเว้าโซนะคะ โซเลเรื่องข่าว ช่วงนี้เนาะสาวพลอยไหทองคำไหทองคำ
จังใด พี่น้องคะไหทองคำนี่สิเว้าถึงก็บ่ได้ ปังปังโพดช่วงนี้
ปัง ช่วงนี้นะคะ อาจารย์ประจักษ์ชัยก็ทำงานหนักเร่งที่จะปล่อย MV ของน้องยูกิแล้วก็
ใช่
อะไรนะพี่ร้อง
พี่ร้องน้องลำพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้
ค่ะพี่น้อง
ฮักลาหน้าพ่อแล
ค่ะ
ก็คือ
ถ่าย MV
ใช่ ไปสัมผัสน้องมื้อนั้นนะ น้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยร้องแต่โดนแล้วถ้าเต็ม MV ไง
อ๋อเพราะว่าบ่มีเวลาเฮ็ด MV
แมน ใช่ ก็คือมื้อนี้ก็คือว่างแล้ว26ก็คือได้เลิก
เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่จะถ่าย MV เพลงฮักลาหน้าพ่อแล
ใช่ ให้พี่น้องเขาได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็จังใดเบิ่งนี่
ไปเห็นมาพี่น้องฮักลาหน้าพ่อแลนะคะ ถ่าย MV กับ production ใหญ่ๆไหทองคำ ไม่ยิ้ม ทุ่มเทและทุ่มทุนกว่า 400,000 บาท
ป๊าดพี่น้อง
โอ้ ยพี่น้อง
400,000มันแม่นน้อยๆเด้อ
และชุดคือปังอลังการมากนะชุดดำเนี่ยดำทองใช่ไหม
เออ ใช่ใช่นี่คือจังอันบันทึกรูปใหญ่มาอยู่นี่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
และเป็น อันนี้นี่ เป็น production ที่ใหญ่มากตั้งแต่ ทุ่มทุนมากอาจารย์ประจักษ์ชัยแบบ
400,000
MV เพลงนี้
ก็งามโพดงามพอพี่น้อง
งามโพดงามเหลือ
เบิ่งแน่ตาโอ้ย
โอ้ ก็เป็นอย่างสมังงามค่ะแท้แต่งจังไดก็งาม
คุณอยู่เนาะเบิ่งสุ
คุณยูของเราก็เป็นแบบ
เบิ่งเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่แต่มันสอนแท้
สาวน้อยมหัศจรรย์นะคะ
400,000แล้วก็เป็นเพลงนี้ฮักลาหน้าพ่อแลเป็นซิงเกิลแรก
โอ้
ของน้องยูกิไหทองคำ
เป็นซิงเกิลแรกในชีวิตพร้อม
แมน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือน้องน่ะ เหมือนกับแบบว่า featuring เนาะแบบกับบอสนุก
หลายๆคนที่ผ่านมาบอสนก
บอสนกบอสนกกับ ไอจินตลาใช่
ซึ่งเรายังไม่ค่อยเห็นแบบเป็นเดี่ยวๆ
ใช่ค่ะก็คือเป็นนี้ก็คือเป็นซิงเกิลแรกเลย
ที่ท่านประจักษ์ชัยนะคะ ทุ่มทุนนะคะ กว่าครึ่งล้านที่จะมาเฮ็ดให้น้องยูกิเพลงนี้ออกมาปังๆ ปล่อยช่วง
นี่แหละเร็วๆนี้นี่แหละแต่ว่าท่านในหูมือ
เร็วๆนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าท่านในหูมือจะปล่อยเร็วๆนี้ให้เฮาได้รับชมรับฟัง
แมน ค่ะแต่ว่าพี่ร้องน้องลำเนี่ย คุณบอกว่านี่แหละปล่อยเพลงของยูกิแล้วนี่
15 มื้อแล้วก็ต่อด้วยเพลงคุณลำไยกับของยูกิ
ของ คุณยูพี่ใหญ่ ก็คือเพิ่นสิปล่อยเลยพี่น้อง
นี่ เพิ่นเอาเพิ่นสิอัพ
ได้ฟังยัง ได้ฟังยัง
โอ้ได้ฟังแล้วสาวห้อย
ติดหูบ่
ติดหูแค่เขาเอิ้น teaser แค่ teaser ออกมานิดๆหน่อยๆเฮาก็ รู้สึกม่วนแล้วพี่น้อง รู้สึกว่าจะมีท่อนแรป
ใช่
นี่ล่ะ
แรปแล้วกะหมอลำแบบเป็นแบบว่า
ผสมผสานใจกันอะ
เออพี่น้องคะ
ไม่ค่อยเห็นนะแบบเนี้ย
ลงตัวมาก
ลงตัว
ขย้อนฟังแต่อัน ดนตรี
เออ
กับติดหูแล้วก็คือแบบว่าเพลงนี้ต้องปังแน่นอนคือว่านะ
ค่ะ คือบ้านต้องปังๆแน่นอนแหละเบิ่ง FC ที่เบิ่งเฮาอยู่นี่ก็ครึ่งล้านแล้วนี่พี่น้อง
นี่แหละค่ะคือแบบผลงานอันแบบทรงเกียรติเลย
ค่ะ
ของคุณยูแล้วก็พี่ใหญ่แล้วก็ เพลงฮักลาหน้าพ่อแล
ช่วงนี้ก็ถือว่าปังน้องนี่บ่ว่าสิป่วยสิหยังมา น้องก็ปังสู่เรื่องสู่แนวเลยเนาะน้องสู้มากช่วงนี้
แมน สู่อีหลีค่ะพี่น้องค่ะ
คือเร่งเฮ็ดผลงานให้มีคนรู้จักแล้วท่านอาจารย์ประจักษ์ชัยบอกว่าจะเร่งให้ทุกคนในค่ายใช่ไหม มีผลงานเป็นของตนเองมีซิงเกิลเป็นของตนเอง
ก็เหมือนกับว่าศิลปินในวงไหทองคำ สิเฮ็ดเพลงให้ผู้ละเพลงเลย
โอ้ย
ลงเดือนละเพลงเพิ่นว่า
เพิ่นสิอัดเอาอัดเอาเลยพี่น้องผู้ใดเป็น FC ไหทองคำเขาไป
<laughs> แมน
เตรียมโตฟังเลยใน YouTube
ค่ะ
กดกระดิ่งไว้หาเลยพี่น้องมันสิปล่อยเพลงออกมาเดือนละเพลงประมาณสี่
โอ้ย
ท่านอาจารย์ประจักษ์ชัยนี่ก็เฮ็ดงานหนักเนาะสาวพลอย
เทิงเป็นหยังเกาะ
จังสิสมัครสสเทิงจังสิเฮ็ดเพลงจังสิโปรโมทนักร้อง
แมน
แล้วได้ยินว่าตอนนี้มีอะไรนะคุณกล้วยอะไรนะ
กล้วยเปรม
กล้วยเปรมเขามาใหม่ก็สิอุ้ยบ่แม่นก็สิเอามา เป็นนักร้องคือกันนี่บ่
นี่แหละหลังจากที่พี่น้องได้เบิ่งบ่หลังจากที่จำตักใช่เนาะเพิ่นได้ไปโพสต์เนาะก็สงสัยได้นางเอกก็จังสั่นจังซี่พี่น้อง
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีดราม่านางเอกกอเหมือนกัน่
ใช
เข้ากันลุ้นนะว่าสิเป็นกอได้พี่น้อง
ก็เป็นนี่แหละกอกล้วย
สุดท้ายเป็นกอกล้วยพี่น้อง <laughs> นั่นแหละค่ะกะ ความปังแสดงความยินดี
แสดงความยินดี ก่อนกับนางเอก
ค่ะ
เหมือนกับว่าศิลปินคนใหม่ในค่ายไหทองคำเนาะแสดงความยินดีกับพี่กล้วย
ค่ะ มาบอกถึงความปังของยูกิกะบอกไปหอดใส่กับบ่สิ้นบ่สุดพี่น้อง เพลงนี้ถาเบิ่งเลยพี่น้องสาวเนยว่าปังแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น
แมน
costume เป็นเสื้อผ้าเป็นฉากเป็น production มันเลิศมากนะมัน
ใช่เลิศจริงเลิศจริงเลิศแบบเลิศแบบเลิศนะพี่น้อง
เราพูดคำว่าเลิศได้แบบบ่อยมากเพราะว่ามันเลิศจริง
อีหลีค่ะพี่น้อง จักสิหาคำใดมาว่าเนาะ
แมน เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ที่เพิ่งจะ16นะคะเนี่ย16วันที่23ที่ผ่านมาใช่ไหม่
ใช
นั่นแหละค่ะแต่ก็มีผลงานแล้วก็มีชื่อเสียงในวงการหมอลำที่ว่า อันดับต้นๆของประเทศไทยบอกขึ้นมา
โด่งดังมาก
บ่ไผบ่ฮู้จักยูกิเพ็ญปากกาไหทองคำ
แมนแล้ว
ชื่อใหญ่ๆบ่ว่าสิเป็นไทยรัฐช่อง7เวิร์กพอยต์เอาไปลงหมด
อมรินทร์จังซั่นเนาะ
อมรินทร์ลงหมดพี่น้อง เฮาก็ได้ไปเห็น นี่ล่ะเขาว่าเพชรอยู่ไสก็เป็นเพชร
เจรไนมาอย่างดีเลยน้อง
ได้รับการเจียระไนมาอย่างดีแล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนน้อง
แมน อันนี้ก็คือเป็นประเด็นสำคัญเลยก็คือพ่อกับแม่พ่อตุ้มกับแม่อุ้มค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ เฮ็ดให้เด็กน้อยคนหนึ่งเนาะกลายมาเป็น มันเกินฝันเด้สำหรับกันจังเฮาเนาะอยู่ดีๆก็ได้มาเป็นคนที่ฮู้จักหลายปานนี้ในประเทศ มีคนฮู้จักหลายปานนี้แล้วก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่งเลยแหละ
แม่นระดับหนึ่งแหละเพราะว่าน้องก็ดังมาตั้งแต่รายการไมค์ทองคำแล้วแม่น
คนฮักคนแพงหลาย
มีฐานแฟนคลับมาตั้งแต่เด็กแล้วก็คือใหญ่มากก็แฮงหลายกว่าเก่าอีกพี่น้อง
เฮ็ดให้ได้ฮู้เลยว่าแฟนคลับหลายแฮงวันเกิดนี่ล่ะที่ว่าได้พวงมาลัย เลิศเลิศนั่นแหละที่สาวพลอย
ข่อยออนซ่อน
ออนซ่อนบ่ทันเศร้าอยู่พี่น้อง
หันว่ามีเงินเนาะเงินก็ประมาณ4-5 แสนมีแหวนเพชรพร้อมเด้
อ่ะ
อีหลี
จริง
ไปเห็นในคอมเมนต์ ในอันสอง YouTube
อ่า
ไอแหวนเพชรนี่450,000หรือเท่าไหร่นี่แหละ อันนี้บ่แน่ใจคือกันว่ามันแม่นความจริงบ่
โอ้ รวมๆแล้วจะไม่ล้านอัพเลยเหรอวันเกิดน่ะ
เอ้ยพี่น้อง ล้านแหละเฉียดล้าน
พี่น้อง วันเกิดเฮาได้เค้กก้อนเดียวก็ดีแล้ว
นี่แหละค่ะเฮากะนี่เนาะเฮากะเป็น
นี่แหละค่ะพี่น้องบอกถึงความปังแล้วก็ MV ที่จะฝากปล่อยออกไปเร็วๆนี้ถ้าติดตามยาวๆเลยค่ะพี่น้องช่วงนี้อาจารย์ประจักษ์ชัยกันเล็งมากๆค่ะ ก็เป็นผลงานเพลงจากอาจารย์จินนี่ผู้ไทยเนาะ ค่ะพี่น้อง
เพิ่นได้ส่งมาให้อาจารย์เบิ่ง
ส่งมาให้เบิ่ง ค่ะเพิ่นก็ได้เอามาลงใน TikTok ที่เราเห็นว่าหันกะถ้ารับชมรับฟังค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮากะมาเว้าความปังความเดือดแล้วก็ production ครึ่งล้านนะคะมาให้ทุกคนได้รับรู้รับชมกันทั่วโลกค่ะว่า
ใช่
เพลงนี้ลงทุนกว่าครึ่งล้านค่ะไม่ใช่น้อยๆ
แม่นแล้วก็วินาทีตอนนี้ก็ยังไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ไปเบิ่งได้ค่ะ
แม่น
ไทยบ่ทันแล้วแม่นบ่
ยัง
ค่ะสามารถ
น่าจะเบิดมื้อนะ
เมิดมือตัวเนาะคันผู้ใดมาเห็นคลิปนี้แล้วอยากไปเบิ่งย้อนหลังก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้ใน้
ได
เพจไหทองคำบ่
ใช่ แล้วก็ในกลุ่มก็คือเขาแชร์เยอะมากแชร์นี่แหละพี่น้อง
อ๋อค่ะพี่น้อง ไปหาเบิ่งได้เลยค่ะเพิ่นบ่ลบออกดอกผู้ใดอยากเบิ่งเบื้องหลังการถ่าย
แมน
MV ว่าน้องเมื่อยน้องทุ่มเทขนาดใด
ฉันเบิ่งนะกินน้ำหากินน้ำมายังงามพี่น้อง โอ
เลิศเนาะ
้ ย
นั่นแหละค่ะพี่น้องปัง
ปังอีหลี
ฝากไว้ฝากติดตามน้องยุกิคนละคอมเมนต์คนละแชร์กันยังดีให้กำลังใจน้องและกับเฮาสองคนนะคะ
แมนค่ะ
ในมื้อนี้
กจิทาซัพพอร์ตและก็
ถ้า support น้องไปเรื่อยๆ
แมน
ค่ะ
ลาเพียงเท่านี้แล้วเนาะ
ลาเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้อง
มีข่าวมาลองมาล่ำสิมาบอกสู่พี่สู่น้องฟังใหม่ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนเนาะค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ